สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ขนมจีนน้ำยาเห็ดค่ะ ทำยังไงให้อร่อยแล้วก็น้ำยาเข้มข้นนะคะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูขนมจีนน้ำยาเห็ดค่ะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีพริกชี้ฟ้านะคะ แช่น้ำให้นุ่ม แล้วก็ตะไคร้ข่าหอมแดง กระเทียม แล้วก็กระชายค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ เห็ดนางฟ้าค่ะ ก็จะมีหัวกะทินะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร สองแก้วนี้ก็จะเป็นหางกะทินะคะ ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็จะมีทูน่านะคะ ประมาณ สอง กระป๋อง ใช้เป็นทูน่าในน้ำเกลือหรือว่าน้ำแร่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ น้ำสะอาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาเกลือน้ำตาลทรายค่ะ นำเห็ดนางฟ้านะคะ มาฉีกเตรียมไว้ค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เวลาเราเอาไปปั่นจะได้ปั่นได้ง่ายๆ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ฉีกเห็ดนางฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยหางกะทินะคะ ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปประมาณ หนึ่งขีดค่ะ อันนี้คือแม่ลุงแช่น้ำแล้วนะคะ และก็ตามด้วยกระชาย ตะไคร้ ข่านะคะ หอมแดงกระเทียมค่ะ แม่ลุงใช้อย่างละหนึ่งขีดนะคะ ถ้าใครชอบทานกระชายก็สามารถเพิ่มกระชายลงไปได้อีกค่ะ จากนี้ก็ใส่เป็นเห็ดนางฟ้าที่เราฉีกไว้ลงไปค่ะ แม่ลุงใช้เห็ดนางฟ้าประมาณ สามขีดนะคะ แม่ลุงก็ต้มมาได้สักพักแล้วนะคะ กลิ่นนี่หอมมากๆเลยค่ะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนี้ก็พักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทนะคะ แล้วค่อยนำทุกอย่างเนี่ยไปปั่นกันค่ะ พอทุกอย่างเย็นตัวแล้วนะคะ แม่ลุงก็จะนำมาปั่นค่ะ แม่ลุงก็จะแบ่งปั่นสักสองรอบนะคะ ใส่เนื้อปลาทูน่าลงไปค่ะแม่ลุงใช้ประมาณสองกระป๋อง เพื่อความเข้มข้นของน้ำยานะคะ อันนี้ก็จะแบ่งๆ อันนี้คือแบ่งสองรอบเหมือนกัน ใส่น้ำลงไปเพื่อให้เขาปั่นง่ายๆนะคะ ปั่นทุกอย่างให้ละเอียดดีเลยค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำมาเทใส่หม้อเตรียมไว้ค่ะ ดูท่าแล้วจะได้ปั่นสามรอบนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นแม่ลุงเครื่องเล็ก แล้วก็ใส่ทูน่าลงไปค่ะ แล้วก็จะปั่นเลยนะ พอปั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนี้เราก็จะนำไปตั้งไฟกันนะคะ ดูสิคะทุกคนข้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันนะคะ ใส่เป็นหัวกะทิลงไปนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ โอ้เกือบเต็มหม้อ แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ หลังจากนี้ก็ปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เป็นลูกชิ้นปลาลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ จากนี้ก็จะรอให้ลูกชิ้นสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยชิมรสชาติ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะลองชิมรสชาติดูค่ะ ชิมรสได้ตามชอบเลยนะคะ อืม น้ำยาเข้มข้นมากเลยค่ะ ลุงขอเติมเกลือลงไปอีกนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำยาเห็ดของเรานะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ เข้มข้นมากๆ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมจีนน้ำยาเห็ดของเรานะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ น้ำยานี้เข้มข้นกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ทานแกล้มกับผักสดต่างๆตามที่เราชอบได้เลยนะคะ อย่างเช่น ใบแมงลัก สะระแหน่ ถั่วฝักยาว แตงกวา แล้วก็ถั่วงอกค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ